อย่าลืมกดติดตามเพื่อที่ท่านจะไม่พลาดคลิปถัดไปจากทางช่องของพวกเรา ขอขอบคุณเงินไชโยสาขาบางเลนรับเงินไวได้เงินเต็มๆยังไงก็ไชโย ก่อนอื่นต้องบอกเลยว่าจริงๆแล้ว เรื่องที่จะเล่านี้วัดนี้ผีไม่ดุนะครับ จากที่ได้ถามคนในพื้นที่แล้ว ก็ไม่มีใครพบเจอดวงวิญญาณใดๆแต่อาจจะเป็นเรื่อง ที่เกิดขึ้นกับผู้ที่จะเล่า จึงได้นำมาให้ทุกท่าน ได้รับฟังกันนะครับ โดยเรื่องมีอยู่ว่า วันนั้น ผมได้รับโทรศัพท์จากเพื่อนเก่าตั้งแต่สมัยเรียนมัธยมของผมโดยเพื่อนของผมนั้นชื่อแบงค์เพื่อนของผมมันโทรมาบอกบุญว่ามันเองกำลังจะบวชเป็นพระ ที่วัดคนทีในจังหวัดสุพรรณ ซึ่งเป็นบ้านเกิดของเพื่อนของผมนั่นเอง เมื่อได้ทราบข่าว ผมและเพื่อนอีก5 คน ก็พากันโมทนาสาธุจึงได้นัดกันว่าจะไปร่วมอนุโมทนาบุญในงานบวชของเพื่อนในครั้งนี้โดยที่ตอนนั้นเรารวมตัวกันได้ทั้งหมด6 คนเราเดินทางด้วยรถโดยสารประจำทางเดินทางตั้งแต่9 โมงเช้าตามสไตล์รถโดยสาร วิ่งไปเรื่อยๆจอดทุกป้ายกว่าจะถึงอู่จอดรถในตัวอำเภอก็เกือบ5 โมงเย็น จากนั้นพวกเราได้หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาติดต่อแบงค์ที่ได้รอรับอยู่ด้วยรถกระบะ เพื่อที่จะเดินทางไปสู่หมู่บ้านที่ตั้งของวัดคนที หมู่บ้านของเพื่อนผมก็เป็นเหมือนหมู่บ้านตามต่างจังหวัดทั่วไปคือส่วนใหญ่จะเป็นบ้านไม้ใต้ถุนยกสูง บ้านบางหลังก็มีลักษณะบ้านเป็นบ้าน2 ชั้นครึ่งปูนครึ่งไม้ เมื่อพอพวกเรามาถึงบ้านที่จัดงาน พวกเราก็ไม่รีรอลงจากรถ ตอนนั้นเราได้รับการต้อนรับจากบรรดาญาติๆของแบงค์ หลังจากทักทายเสร็จพวกเราก็ไปพักผ่อนตามอัธยาศัย พอตกช่วงเย็น ก็ทานข้าวทานปลาหาอาหารที่เจ้าภาพจัดเตรียมไว้ให้ พอเรากินข้าวกันเสร็จน้าต้อยซึ่งเป็นน้าแท้ๆของแบงค์ก็เดินถือเบียร์มา2 ขวด แล้วก็เอามาวางลงตรงแคร่ไม้หน้าบ้าน พร้อมกับเอ่ยปากออกชวนพวกเราว่าให้มาร่วมดื่มเบียร์กัน ซึ่งมันเป็นเรื่องธรรมดาของวัยรุ่นอย่างพวกผมอยู่แล้วเรื่องเหล้าเรื่องเบียร์มักจะต้องดื่มในงานบุญงานเทศกาลต่างๆพวกผมทั้ง6 คนรวมถึงน้าต้อย นั่งตั้งวงดื่มเบียร์กันอย่างออกรสออกชาติหมดแล้วก็เอามาเพิ่มหมดแล้วก็เอามาใหม่ จนสักประมาณสัก3 ทุ่ม ปรากฏว่าเบียร์ที่เตรียมมานั้น กินกันจนหมด ทีแรกพวกผมก็กะว่าจะหยุดดื่มเพราะว่าหลายๆคนก็เริ่มเมากันมาก แต่ยังไม่ทันไร น้าต้อยก็ตะโกนออกมาว่า เฮ้ย ไอ้พวกหลานๆ เอ็งเมากันแล้วเหรอวะ ทำไมคออ่อนกันจัง เบียร์ที่นี่หมด ไม่เป็นไร เดี๋ยวนะ พาไปกินต่อที่วัด โดยที่ในตอนนั้น พวกเราก็แบ่งรับแบ่งสู้ใจหนึ่งก็อยากจะนอนพักแต่อีกใจหนึ่งก็เกรงใจน้าต้อยเพราะว่าเป็นน้าของเพื่อนพวกเราปรึกษากันอยู่นาน จนสุดท้ายความเกรงใจก็มาเป็นที่หนึ่ง พอพวกเราได้ยินน้าต้อยพูดแบบนั้น พวกเราก็เกรงใจ เลยพากันเดินตามน้าต้อยตรงไปที่วัด ซึ่งก็ห่างจากบ้านประมาณ 3-4 กิโล เมื่อพอเดินไปถึงที่วัด น้าต้อยก็เดินตรงไปใต้ถุนศาลาการประเรียนเพื่อที่จะไปหยิบเบียร์จากตู้แช่ซึ่งแช่เอาไว้ในถังน้ำแข็งวางไว้จัดเตรียมไว้สำหรับงานพรุ่งนี้ ส่วนพวกเราก็ยืนรอกันอยู่ตรงลานโล่งๆตรงบริเวณวัดสักครู่หนึ่งผมก็เหลือบตาไปเห็นเพิงลักษณะคล้ายศาลามีหลังคาอยู่ทางด้านซ้ายมือ พอดีมีเสื่อปูอยู่ตรงนั้นพอดี เมื่อเห็นสถานที่ตรงนั้นก็เหมือนมันช่างเหมาะเจาะซะเหลือเกิน พวกเราก็พากันไปนั่งตั้งวงกันตรงนั้น พอน้าต้อยมาก็บรรเลงดื่มกินกันต่อทั้งร้องเพลงเคาะขวดเบียร์แซวกันเรื่องนั้นเรื่องนี้ จนเวลาผ่านไปได้สักประมาณเที่ยงคืนเห็นจะได้ ระหว่างที่คุยกันอย่างสนุกสนาน อยู่ๆก็มีลมหนาวเย็นเยือกพัดมาวูบใหญ่ ทำเอาพวกเราหยุดชะงักกันสักครู่และมองหน้ากันเหลิกหลักทำอะไรไม่ถูก แต่พักหนึ่ง ก็ร้องเพลงเคาะขวดกันต่อโดยไม่ได้สนใจเหตุการณ์เมื่อกี้ ผมยังจำได้เลยว่าตอนนั้น ร้องถึงเพลงกัญชาของวงพี่แอดท่อนที่ว่า ชั่วชีวิตคิดสั้นทำไม เสพสิ่งจูงใจให้ร้ายแก่ตัวเราเอง คู่เดียวเท่านั้นแหละครับ ผมมีความรู้สึกว่าไหล่ซ้ายของผมขนมันลุกไล่ไปเรื่อยจนไปถึงต้นขา แล้วก็รู้สึกว่ามีคนนั่งอยู่ข้างหลัง ไม่ทันไร หางตาของผมก็เหลือบเห็นเงาบางอย่าง และเมื่อผมมองเพ่งไปดีๆแล้ว เงานั้นเป็นเงาของผู้ชายรูปร่างผอม เขากำลังนั่งยองๆ ปรบมือตามไปด้วยความสนุกสนาน เหมือนกับว่า เขากำลังร้องเพลงไปด้วยอย่างสนุกสนาน ตอนนั้น ผมตกใจมากๆแต่ไม่รู้จะทำยังไง ได้แต่คุมสติตัวเองเอาไว้ไม่อยากให้คนอื่นต้องตกใจตามเหมือนกับผม ผมจึงทำเป็นนิ่งๆซะ เหมือนกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น ผมนั่งฝืนทนอยู่อย่างนั้นแล้วนั่งกระดกเบียร์ไปเรื่อยๆในระหว่างนั้นผมก็พางหันมองไปทางเดิม ก็ยังคงเห็นผู้ชายคนนั้นนั่งยองๆอยู่เช่นเดิม แต่คราวนี้เงานั้นไม่ได้ตบไม้ตบมือแต่เป็นการจ้องมาที่วงของพวกผมอย่างหน้าตาแบบเอาจริงเอาจัง เหมือนกับว่า อยากให้เชิญชวนแกเข้ามานั่งร่วมวงด้วย เมื่อผมเห็นเป็นแบบนั้น ผมไม่รอช้า รีบกระดกเบียร์อย่างต่อเนื่อง จนกระทั่งผมเมาในที่สุด พอได้เวลาไปสักระยะ ทุกคนก็เมาปิ้นตัวผมเองได้นอนกลิ้งอยู่กับเสื่อบนนั้น ส่วนเพื่อนผมพากันลากสังขารของตัวเองไปนอนที่ใต้แคร่ใต้ศาลาการประเรียน ประมาณตี 5เสียงเพลงงานบวชดังขึ้นเครื่องเสียงชุดใหญ่ปลุกพวกเราให้ตื่นขึ้นมา ผมตื่นขึ้นมาทั้งๆที่ยังไม่ส่าง แต่พอลุกตัวขึ้นมานั่งได้ ก็ลุกขึ้นยืน แต่พอหันไปเห็นด้านหลังของผมเท่านั้นแหละครับ ทำเอาผมส่างขึ้นมาทันที เพราะภาพที่เห็นนั้นก็คือ เมรุเผาศพ โดยที่ตัวเมรุนั้น อยู่ห่างจากจุดที่ผมตั้งวงกันไม่ถึง20 เมตร ผมตกใจมากๆซึ่งพอผมหันไปมองหน้าเพื่อนท่าทางของเพื่อนๆนั้นก็ตกใจไม่แพ้ผม ผมกับทางเพื่อนจึงได้เดินไปหาเพื่อนที่เหลือพร้อมพูดขึ้นมาว่า เฮ้ย เมื่อคืนนี้ เราแดกเหล้ากันหน้าเมรุจริงๆเหรอวะ ทุกคนมองหน้าและพยักหน้าพร้อมกัน ซึ่งตอนนั้นแปลกใจจริงๆว่าเมื่อคืนนี้ทำไมพวกเราทั้งหมดถึงไม่มีใครเห็นเลยว่าหลังเพิงนั้นเป็นเมรุ ยังไม่ทันไร เพื่อนผมก็พูดสวนขึ้นมาว่า พวกมึงรู้ไหมว่าเมื่อคืนนี้ นอกจากพวกเราตั้งวงกันแล้วยังมีคนอื่นมาร่วมวงด้วย โดยเพื่อนผมเล่าให้ฟังว่าเมื่อคืนนี้ มันสังเกตเห็น มีผู้ชายสองคน นั่งอยู่ทางด้านหลังของผม โดยที่คนหนึ่งนั่งขัดสมาธิแล้วตบไม้ตบมือ ส่วนอีกด้านหนึ่งก็เป็นผู้ชายนั่งยองๆทำท่าร้องรำทำเพลงอยู่ทางด้านหลังของผม พอผมได้ยินผมก็ยิ่งตกใจไปกันใหญ่เพราะเหมือนกับที่สิ่งที่ผมเห็นเพื่อนผมก็เห็นเหมือนกัน ไม่ทันจะพูดจบ เพื่อนอีกคนในวงก็สวนขึ้นมาว่า อย่าว่าแต่ผมเลยที่มีคนนั่งข้างหลัง เพราะเพื่อนๆของผมก็เห็นบริเวณหลังน้าต้อยก็มีผู้ชายอีก 3-4 คนมานั่งอยู่คล้ายๆกันและทำท่าโบกไม้โบกมือร้องรำทำเพลงเหมือนกับว่าพวกเขาได้พร้อมใจกันมาร่วมวงดื่มเบียร์กับพวกเรายังไงอย่างนั้น พอฟังอย่างนั้น ผมหันไปมองที่น้าต้อย โดยที่ตอนนั้นแกยังไม่ได้สติ แกยังคงนอนสลบเหมือบอยู่ตรงนั้น มีแต่พวกเราทุกคนที่ส่างเมา และมองหน้ากัน พร้อมกับพยักหน้าตอบรับกันว่า สิ่งที่พวกผมเห็นนั้น ชัวร์แล้วแหละ พวกเราโดนผีหลอก เมื่อคืนนี้ พวกเรา เมากับผี ไม่น่าเชื่อครับ พวกเราก็ได้แต่พูดกันว่าไม่ต้องเล่าเรื่องนี้ให้ใครฟัง หลังจากนั้นเสร็จงานทั้งหมด พวกเราก็เดินทางกลับ และก็ไม่ได้เล่าให้ใครฟัง แม้แต่เจ้าภาพก็คือเพื่อนผม ที่กำลังบวชอยู่ ได้แต่เก็บเรื่องนี้เอาไว้ และจำขึ้นใจว่าจะไม่ทำแบบนี้อีก ถือว่าวิญญาณที่มาในรอบนี้ ถือได้ว่ายังปาณีพวกเรา เพราะว่าพวกเขาแค่มาล้อมวงด้วยเฉยๆ แต่ไม่ได้มาหลอกหลอนจนทำให้พวกเราถึงกับช็อก และเรื่องนี้ก็ทำให้ผมฝังใจเลยว่า อยู่ในวัดในวา กินเหล้ายาปลาปิ้งมันไม่ดี ควรที่จะสำรวมให้มากกว่านี้ แล้วทุกท่านล่ะครับ เคยเจอประสบการณ์แบบนี้กันบ้างไหม หรือใครมีประสบการณ์หลอนๆ อยากจะแชร์ให้คนอื่นรับรู้ สามารถร่วมแสดงความคิดเห็นได้ที่ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดข้อมูลผิดพลาดประการใด ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ ขอความเมตตากดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์เรื่องนี้ให้กับเพื่อนๆคนอื่นๆได้ฟังด้วยนะครับ